ซันนี่อวดช็อตมุ้งมิ้งหนุ่มทาสแมว แต่ดันหักมุมเพราะณเดชน์คอมเมนต์ เป็นหนุ่มหล่อสุดติ๊ดที่หลงรักทาสแมวเข้าเต็มเปาสำหรับพระเอกซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ ซึ่งหากแฟนๆที่ติดตามในอินสตาแกรมของเจ้าตัว มักจะเห็นโมเมนต์มุ้งมิ้งกับเหล่าแมวเหมียวกันตลอด อย่างล่าสุดซันนี่ก็ได้อวดคลิปสุดคิว ขณะที่เจ้าแมวจอมซนกำลังปีนป่ายขึ้นบนหัว พร้อมระบุว่า ข้าวข้าไม่ต้องกินหรอก แต่ด้วยความฮาก็เกิดเมื่อพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ เข้ามาแซวว่า น่ารักจังเลยครับ ผ้าม่านของอะไรเหรอครับ จะซื้อมาติดบ้านบ้าง หักมุมกันดื้อๆ แบบนี้ซันนี่ก็ฉีกไปอีก ตอบกลับไปว่า ไอบีมาครับ พร้อมส่ง แหมโบ๊ะบ๊ะเข้าขาส่งมุกกันดีจริงๆคู่นี้